สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยปกตินะครับ ก็เมื่อวานฮานอยปกติเจาะศูนย์ห้าห้าศูนย์เนาะ ก็ลุ้นกันต่อแล้วกันครับ วันนี้หวยรัฐบาลออกครับ ใครเล่นเลขอะไรขอให้รวยทุกท่านนะครับ ก็พรุ่งนี้หยุดหนึ่งวันครับ เจอกันส่งส่งท้ายกันวันนี้ครับ เจอกันทีวันอาทิตย์นะครับสำหรับฮานอยปกติ เบิ้ลสามรอบในสี่รอบ สี่รอบหลังสุดเบิ้ลไปสามรอบ วันนี้จะเป็นเช่นไร <laughs> น่าลุ้นต่อครับ สี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่ วันนี้เด่นสุดแปดครับ หนึ่งแปด ชอบแนวทางนี้ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ กดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับผม ห้าแปด แล้วก็ช่องทางการสนับสนุนครับ ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ สองหนึ่งหนึ่งสองครับ ร้อยมาสองครับ ร้อยมาสอง ครั้งที่แล้วมันเบิ้ลหนึ่งหนึ่งมันเรียงอะ สองสามสี่เรียงตรงเลยครับยังไงก็ <coughs> ลองดูแล้วกันเนาะ ลองดูแล้วกัน ส่วนตัวแปด แปดมันเดินมาสามรอบติดมันชนที่แปดผมก็ไม่หลบแล้ว <laughs> ไม่หลบ ไม่รู้จะหลบทำไมนะครับ อีกสูตรนึงมันชนที่หก แป๊บนึงนะครับ หก ห้า หก น่าจะหกแปดนะ ถ้าหกแปด มันจะทะลึ่งหกหนึ่งมาไง หกหนึ่งหกสองครับ ผมว่าน่าจะเน้น ผมชอบแปดนะ ผมชอบแปด ท่านจะชอบหรือเปล่าไม่ทราบนะ ลองดูด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันในฮานอย วี ไอ พี ครับ ฮานอย วี ไอ พี เจาะมาสามรอบติดครับ เจาะมา ไม่ใช่สามรอบติด สี่รอบติด ฮานอย วี ไอ พี เจาะมาสี่รอบติด แตกสามตัวไปหนึ่งรอบ แสดงว่าเดินโหเดินน่ากลัว เดี๋ยวลุ้นกันต่อในฮานอย วี ไอ พี ครับ สวีดัสสวัสดีทุกท่านครับผม